ไหนๆมางานเปิดตัวพาทุกคนไปเดินดูหน่อยดีกว่า สิ่งที่ไม่ปกติของ GO Wholesale เฮ้ยมันมีด้วยเหรอวะ ดอกไม้ทานได้จากเกษตรกรที่เชียงใหม่ ด้วงสาคูบ้าไปแล้วตัวโคตรใหญ่เลย เนื้อนกกระจอกเทศ ใครกินวะ มีเนื้อจระเข้ด้วย 120 บาท ถูกกว่าหมูอีก เขามีตู้ไดเอทด้วย อันนี้ก็เรียกว่าอาณาจักรชีสเลย มีปลาใบขนุนปลาแปลกๆ ปลาอังเกย ปลากระพงแดงเขี้ยว เท่าที่มองเห็นนะ ปลามีมากกว่า 50 ชนิดอ่ะ อันนี้ นี่ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมแต่งตัวดูดีมากกว่าปกติ เพราะว่าเรามางานเปิดตัว GO Wholesale ครับ หลายคนคงงงว่า GO Wholesale คืออะไร GO Wholesale เป็นบริษัทลูกของเซ็นทรัล เซ็นทรัลก็คือยักษ์ใหญ่ห้างค้าปลีกในเมืองไทยถูกไหมถ้าเซ็นทรัลคือเป็นห้างค้าปลีก ไอ้ GO Wholesale เนี่ยก็คือห้างค้าส่ง แต่เขาไม่ได้ค้าส่งสินค้าแฟชั่นนะ เขาค้าส่งวัตถุดิบพวกอาหารสำหรับตลาด HoReCa ตลาด HoReCa คือ hotel restaurant catering เขาก็เป็นห้างค้าส่งที่เพิ่งเปิดตัวมาได้ประมาณสัก 1 ปี ตอนนี้เขามีอยู่ 7 สาขา กรุงเทพก็มีตั้งแต่ย่านพระราม 2 ศรีนครินทร์รังสิต อมตะนคร ชลบุรี พัทยา เชียงใหม่ แล้วก็เห็นว่าเร็วๆนี้น่าจะมีที่รามคำแหงด้วย ก็เรียกได้ว่าครอบคลุมทุกโซนของกรุงเทพแล้วแต่ต้องบอกก่อนนะ คลิปนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์ เรารู้สึกแค่ว่าไหนๆมางานเปิดตัว พาทุกคนไปเดินดูหน่อยดีกว่า เพราะว่าหลายคนคงยังไม่เคยเดิน GO Wholesale และเจ้าของร้านหลายคนยังไม่รู้จักด้วยซ้ำว่า GO Wholesale คืออะไร มันก็คือห้างค้าส่งวัตถุดิบปกติแหละ เพียงแต่ว่าเราจะพาไปดูสิ่งที่ไม่ปกติของ GO Wholesale กัน ไม่ปกติในเรื่องอะไร ไม่ปกติในเรื่องการบริการลูกค้า และไม่ปกติในเรื่องวัตถุดิบ เดี๋ยวเราพาไปดูกันว่าอะไรที่มันมีความแปลกๆใหม่ๆ ที่น่าจะตอบโจทย์กับธุรกิจที่เป็นพวก B2B อย่างพวกเราครับ ทีนี้ทุกคนพอมันเป็นห้างที่เน้นธุรกิจแบบ B2B อ่ะเขาก็จะมี Key Account มาดูแล มี Key Account ดูแลคืออะไร มันก็เหมือนมีเซลล์ของ Supplier ดูแลเรานั่นแหละ เพียงแต่ว่าเจ้าของร้านอย่างเราอ่ะ เวลามาถึง Go ปุ๊บ เราก็ต้องทำการติดต่อลูกค้าสัมพันธ์เพื่อสมัครสมาชิก แล้วก็ถ้าเราเป็นแบรนด์ที่มี volume เนี่ยเขามีเซลล์ดูแลเราโดยเฉพาะเลยนะ นั่นหมายถึงว่าบางครั้งอ่ะเราไม่จำเป็นจะต้องเดินไปซื้อของเอง ถ้าวันไหนเราไม่ว่าง เราติดต่อเซลล์พิมพ์เข้าไลน์ว่าเราจะสั่งวัตถุดิบอะไร เขาก็จะทำการจัดส่งให้เราเลย แต่นั่นหมายถึงว่าเราต้องรู้ก่อนว่าสินค้าที่ GO Wholesale มีอ่ะมันตอบโจทย์เราหรือเปล่า ฉะนั้นก็แนะนำทุกคนแหละว่าต่อให้เขาจะมีเซลล์ดูแล แต่เราก็ควรจะต้องมาดูวัตถุดิบเองก่อน ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูแต่ละโซนคร่าวๆ แต่ต้องบอกอย่างนี้ความเก่งของเซ็นทรัลคืออะไร คือ Omni Channel Omni Channel คือการเชื่อมต่อประสบการณ์ลูกค้าในทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของเว็บไซต์ออนไลน์ รูปแบบของการบริการหน้าร้าน ยกตัวอย่างง่ายๆ เราซื้อของเว็บไซต์เซ็นทรัลซื้อรองเท้าคู่หนึ่ง เราสามารถเลือกได้ด้วยซ้ำว่าเราจะไป pick up ที่เซ็นทรัลสาขาอะไร อันนี้คือข้อดี และเขามีระบบ CRM ที่เป็น The One น่าจะเป็นระบบ CRM ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และมี Data ลูกค้ามากที่สุดในประเทศไทยแล้ว ฉะนั้นพอเซ็นทรัลมาเปิด GO Wholesale อ่ะ มันเลยทำให้คุณมาซื้อสินค้า คุณซื้อของไปขายต่อ คุณก็สะสมแต้มได้ และอันเนี้ยผมว่าเป็นจุดแข็งมาก ๆ เพราะอะไร เพราะว่าเวลาเราช้อปปิ้งรองเท้า เราไม่ได้ซื้อทุกอาทิตย์ เรากินข้าวในเครือเซ็นทรัลเราก็อาจจะไม่ได้กิน chain เขาทุกอาทิตย์ แต่ถ้าเราซื้อของเพื่อไปขายในร้านเรา เราซื้อทุกวัน ฉะนั้นทุกวันที่เราซื้อเราจะได้แต้ม The One มากขึ้นเรื่อยๆ มากขึ้นเรื่อยๆ ผมว่าอันนี้คือประโยชน์ของการเป็น chain ใหญ่อย่างเซ็นทรัลแต่ว่าตอนนี้เรามาอยู่ที่โซนผักก่อน ความน่าสนใจของ GO Wholesale เนี่ยผมว่าเป็นการคัดเลือกวัตถุดิบ เหมือนเขามีวัตถุดิบที่ผ่านการตัดแต่งมาระดับหนึ่ง แล้วก็แบ่งเป็น portion ให้กับเจ้าของร้านอาหารอย่างเราเลย เอายกตัวอย่างง่ายๆนะ โซนพวกเนี้ยเราจะซื้อปลีกก็ได้ หรือเราบอกว่าเราจะซื้อเพื่อไปทำอาหารต่อเนี่ยเขาก็มีโซนที่เป็นสินค้าสำหรับผู้ประกอบการขึ้นมาเป็นแพ็คใหญ่เลย แล้วก็มีการเลือกไซส์ให้เราแล้ว ฉะนั้นในมุมการทำ portion control ในมุมการทำ product specification น่ะไอเนี้ยง่าย เพราะว่าถ้าเกิดเราไปซื้อตลาดสดทั่วไปเนี่ย อย่างแตงกวาเนี่ย มันอาจจะมีไซส์ตั้งแต่เท่านี้ ยันไซส์เท่านี้คละกัน พอไซส์มันคละกันน่ะ เวลาเราทำ SOP เวลาเราทำสูตร recipe ทั้งหลาย มันจะเพี้ยนการทำ portion control จะเพี้ยน แต่พอเขามีการคัดเลือกไซส์มาให้เราอ่ะ มันก็ทำให้เราก็ประหยัดเวลามากยิ่งขึ้น อ่ะอย่างเงี้ยเขาก็เป็นกระเทียมที่ยังไม่ปอก ซึ่งก็มีหลากหลายรูปแบบเลย หรือกระเทียมที่ปอกแล้วเขาก็มีเหมือนกัน แต่เอาจริงๆที่ผมชอบในโซนผักอะมันไม่ได้หมายถึงว่าคุณภาพหรือความหลากหลายอย่างเดียว เพราะผมเชื่อว่า Supplier ผักส่วนใหญ่เขาก็พยายามดูแลลูกค้าตัดแต่งมาให้คัดเลือกขนาดมาให้ตามแบบที่ร้านต้องการ แต่ผมว่าจุดหนึ่งที่เป็นจุดยืนของทางในเครือเซ็นทรัลอยู่แล้วเนี่ยคือการสนับสนุนคนที่ด้อยโอกาสสนับสนุนเกษตรกรชุมชนทั้งหลาย อย่างโซนเนี่ยเขาเป็นโซนผักปลอดภัยจากผู้บกพร่องทางสติปัญญา คือผักทั้งหมดที่เราเห็นตรงนี้เป็นผักที่ปลูกโดยผู้บกพร่องทางสติปัญญา ผักของบางพูนเนี่ยนอกจากดีต่อสุขภาพแล้วอ่ะผมว่ามันดีต่อใจด้วย เพราะว่าทุกครั้งที่เรารู้ว่าโอเค ต้นทุนผักพวกนี้มันอาจจะไม่ได้ถูกที่สุดนะ แต่เรารู้ว่าทุกบาทที่เราซื้อเขาอะเงินไปถึงผู้ด้อยโอกาสอย่างเด็กที่เขาเป็นผู้บกพร่องทางสติปัญญาทำให้เขารู้สึกว่าเขายังมีคุณค่าที่อยู่ในสังคม เขายังมีอาชีพที่ไปต่อได้ ในมุมร้านอาหารเราทำอะไรได้ ในมุมร้านอาหารเรื่องพวกนี้คือเรื่องที่เราควรเอาไปเล่ากับลูกค้านะว่าเฮ้ยสินค้าเราอาจจะไม่ได้เป็นสลัดที่ถูกที่สุดนะครับ แต่ว่าทุกบาทที่ลูกค้าจ่ายไปอ่ะเงินมันถูกส่งถึงเด็กผู้บกพร่องทางสติปัญญา แล้วก็เขามีโซนที่เป็น เซ็นทรัลทำเซ็นทรัลทำเนี่ยมันก็เป็นโครงการจากตลาดจริงใจ Farmer Market ที่เขาจะไปคัดเลือกวัตถุดิบจากเกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นพวกปลอดสารเกษตรอินทรีย์ทั้งหลาย และเขาก็จะคัดเลือกพิเศษเพื่อมาให้เจ้าของร้านอาหารโดยเฉพาะ เอาง่ายๆเซ็นทรัลเหมือนเป็นคนกลางระหว่างเกษตรกรกับลูกค้า ฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวหรอกว่าเราซื้อของโกโอ้โห และเซ็นทรัลก็รวยเอารวยเอา คือแน่นอนเขาทำธุรกิจเขาแสวงหากำไรอยู่แล้ว แต่ส่วนหนึ่งที่เราจะได้คือเงินมันถูกส่งไปถึงคนต้นน้ำมากยิ่งขึ้น เรามาเดิน GO Wholesale ทั้งทีอ่ะเราจะ พาไปดูของที่มันเฮ้ยมันมีด้วยเหรอวะ อย่างอันเนี้ยที่ชอบคือ ดอกไม้ทานได้จากเกษตรกรที่เชียงใหม่ ต้องบอกว่าวัตถุดิบเนี่ยเป็นวัตถุดิบที่หายากมาก แต่มันทำให้อาหารเนี่ยมันดูมีมูลค่ามากยิ่งขึ้นจากการตกแต่ง เพราะว่าถ้าเกิดใครรู้ว่าร้านอาหาร fine dining ทั้งหลาย หรือร้านอาหารรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้เขามักจะเอาดอกไม้ทานได้พวกนี้มาตกแต่ง เพื่อทำให้มันอร่อยด้วยตาก่อน ฉะนั้นก็อย่างที่บอกคือเขาคือคนกลางในการที่ไปเอาของจากทั่วประเทศที่ไม่ใช่จากฟาร์มใหญ่ด้วยนะ เอามาส่งต่อถึงเจ้าของร้านอาหารอย่างเรา แค่เราบอกว่าเราจะมาซื้อข้าวโพดอ่อน ข้าวโพดมีกี่สเปคอะ มีตั้งแต่ยังไม่ถอดฝักออก <laughs> มีตั้งแต่เอาออกแล้ว แล้วไซส์ไม่เหมือนกันด้วย มีตั้งแต่หั่นครึ่งให้เราเลย เป็นแครอทเลือกได้เลย จะเป็นแครอทแบบลูกเต๋าหรือเป็นแครอทแบบหั่นฝอยแบบนี้ก็คือผมว่าพอเขามาเป็นเจ้าใหม่ในตลาดอ่ะเขาก็ต้องทำการบ้านแหละว่าผู้ประกอบการธุรกิจเขาต้องการอะไร ข้อดีของการซื้อสำเร็จแบบนี้คืออะไร อย่างแรกคือเวลาเราเอาไปใช้อ่ะเราเอาไปใช้ได้เลย เราไม่จำเป็นต้องเสียเวลา เราอาจจะบอกว่าเฮ้ยแต่เมื่อกี้เท่าที่ดูอ่ะถ้าเราไปปอกเองต้นทุนมันถูกกว่านี่ แต่อย่าลืมนะ ต้นทุนวัตถุดิบคุณถูกกว่า แต่ต้นทุนเวลาของพนักงานเผลอๆหารต่อชั่วโมงแล้วอ่ะการซื้อสำเร็จแบบนี้ถูกกว่า แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งคือมันนับสต็อกง่าย เราไม่ต้องเอามาชั่งกิโลทีละอันทีละอัน แต่เรารู้ว่านี่500 กรัมเรานับจำนวนแพ็คเราคูณ 0.5 เรารู้เลยว่าเรามีสต็อกอยู่กี่กิโล อันนี้คือข้อดีของการจัดการ เรามาดูเรื่องข้าวต่อเมื่อกี้ที่เดินทำกันบ้านนะข้าวมาตรฐานนะไม่ว่าจะเป็นข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวปกติอันเนี้ยโกเขามีเหมือนมาตรฐานแต่ที่ผมชอบ ข้าวเหนียวเนี่ยเขามีข้าวเหนียวเคี่ยวงูด้วยข้าวเสาให้ซึ่งเป็นแบบมันเป็นคุณภาพข้าวอีกรูปแบบหนึ่งอ่ะถ้าใครทำร้านอาหารจะรู้ว่าแต่ละร้านมันมีสเปคของข้าวที่ไม่เหมือนกันและอาหารไทยยังไงก็ต้องเน้นข้าวซึ่งที่เนี่ยข้าวญี่ปุ่นก็มีซึ่งมันก็ทำให้เรามี choice ในการเลือกมากยิ่งขึ้นอันนี้คือผมว่าดีคือเขาพยายามหาวัตถุดิบแปลกๆใหม่ๆมาให้เจ้าของร้านอ่ะ สำหรับใครที่ทำธุรกิจคาเฟ่เบเกอรี่ผมว่าส่วนหนึ่งที่เราให้ความสำคัญน่ะก็คือพวกเครื่องดื่มถูกไหมเดี๋ยวนี้เราใช้ไซรัปในการชงให้ลูกค้าแล้วก็สำหรับใครทำร้านอาหารน่ะอยากให้ใส่ใจเรื่องเมนูเครื่องดื่มเยอะๆเพราะเมนูเครื่องดื่มคือเมนูที่ margin ดีกว่าอาหารทั่วไปเยอะมากนะนี่คือโซนไซรัปทั้งหมดอะดูดิมียี่ห้ออะไรบ้างไอ้พวกยูสุพวกเนี้ย ลูกค้าชอบ จะบอกว่าผมเคยคำนวณต้นทุนพวกไซรัปพวกเนี้ยถ้าต่อแก้ว 16 ออนนะต้นทุนมันอยู่ประมาณสัก 10 ถึง 13 บาทแต่เราสามารถขายได้ถึงตั้งแต่ 60 70 ไปจนถึง 100 บาทฉะนั้นเผลอๆต้องขายข้าวกะเพรา3 จานเพื่อให้ได้กำไรเท่ากับขายเครื่องดื่มแก้วเดียวเท่านั้นเองปัญหาคือส่วนใหญ่อะเราไม่รู้ว่ายี่ห้อไหนถูกใจเราหรืออร่อยมากกว่ากันทาง GO Wholesale เนี่ยเขาก็เลยมีโซน ให้เรา test ได้เลยมันทำให้คนเป็นเจ้าของร้านนะก็มั่นใจและไม่ต้องเสียเวลาซื้อตัวอย่างกลับไปคิดดูถ้าเราจะต้องซื้อไซรัปยูสุเพื่อมาเปรียบเทียบกัน5ยี่ห้อขวดละ200กว่าบาทเราต้องเสีย1,000 กว่าบาทเพื่อให้รู้ว่ายี่ห้อไหนดีแต่ที่นี่มีให้เรา test ทุกยี่ห้อ ผมเชื่อว่าเราไม่คิดแน่นอน ว่า GO Wholesale มันจะมีพวกนี้ด้วยเหรอวะด้วงสาคูบ้าไปแล้วตัวโคตรใหญ่เลย เขาซื้อไปทำอะไรวะเนื้อนกกระจอกเทศใครกินวะนกกระจอกเทศ มีเนื้อจระเข้ด้วยโลหนึ่ง120 บาทถูกกว่าหมูอีกพวกร้านพรีเมียมทั้งหลายอันนี้เขาก็มี เนื้อญี่ปุ่นแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่วากิวนะอันนี้เป็น F1 ถ้าเกิดใครที่ทำปาร์ตี้กินอยู่ที่บ้านอ่ะไม่ต้องไปซื้อตามร้านหรอกซื้ออย่างนี้ถูกกว่า เนี่ยดูลายมันดิอันนี้เป็นไทยวากิว ต้องบอกว่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ไทยวากิวอ่ะคุณภาพไม่ได้ด้อยกว่า Japanese วากิวเลยคือวากิวญี่ปุ่นราคาบางทีมันตกโลละแบบ 2,000 3,000 4,000 ร้านอาหารเองก็จะมีจำกัดเท่านั้นที่สามารถซื้อไปใช้ได้แต่ถ้าเกิดเป็นออสเตรเลียนวากิวบางทีเราก็ยังรู้สึกว่าลายมันไม่ได้เยอะมากไอ้ไทยวากิวเนี่ยมันเป็นสายพันธุ์ที่เขาเอามาเพาะพันธุ์ที่ประเทศไทยมีวิธีการเลี้ยงที่เฉพาะตัวฉะนั้นเรายังมีลายมันแบบญี่ปุ่น แต่เราจะมีกลิ่นแบบ Australian วากิวญี่ปุ่นถ้าใครกินจะรู้ว่ามันละลายในปากก็จริง แต่กลิ่นมันจะไม่ค่อยเตะจมูกเข้ามาขนาดนั้น ในขณะที่ Australian เนี่ยลายมันอาจจะน้อยกว่า แต่มันจะได้กลิ่นที่ดีกว่า ไทยวากิวก็จะเป็นเหมือนลูกครึ่งไฮบริดที่ได้ทั้งลายมันแล้วก็ได้ทั้งกลิ่นที่ดี ซึ่งไหน ๆ เราพูดถึงเนื้อละ เมื่อกี้มาเดินดู น่าจะเรียกว่าเป็นไฮไลท์ของ GO Wholesale เลยก็ได้นะ เขามีตู้ไดเอทด้วย ตู้ไดเอทอ่ะมันมีร้านน้อยมากที่กล้าลงทุนเอาตู้ไดเอทไปไดเอทเนื้อ เพราะว่ามันแพงอ่ะ แล้วก็ลูกค้าไม่ใช่ทุกคนเขาจะยอมจ่ายกับเนื้อไดเอทมันเลยทำให้ ถ้าเกิดเราอยากจะขายเนื้อไดเอทและเราต้องลงทุนตู้ มันจะทำให้ราคาเนื้อต่อจานเราสูงขึ้น ราคาที่สุกส่งต่อไปหาลูกค้ามันก็จะแพงขึ้น เราสามารถซื้อสำเร็จได้เลยป่ะครับ
จะแนะนำให้ซื้อเป็นชิ้นที่เป็นสเต็กนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อทานเองที่บ้านเพราะว่าถ้าสมมุติลูกค้าซื้อยกก้อนอ่ะมันจะมีกระ
อ๋อ อันนี้คือไดเอทแล้ว
ใช่ ใช่ครับก็คือเราจะเอาตัวที่ไดเอทมาเลาะกระดูกแล้วก็แต่งพวกเปลือกข้างนอกออกให้
ข้างนอกออกไปแล้ว
ใช่ครับอยากทานยกก้อนแบบเป็นครอบครัวหรือว่าถ้าเป็นร้านอาหารอย่างเงี้ยครับลูกค้าสามารถซื้อพวกเนื้อก้อนอย่างพวกนี้ได้แล้วก็ชั่งน้ำหนักจ่ายเงินแล้วก็ฝากเราได้
อ๋อ เฮ้ย อันเนี้ยน่าสนใจ โดยปกติเนี่ยเนื้อวากิวที่มาที่ประเทศไทยอ่ะ ถ้านำเข้าอ่ะ มันจะมาเป็น frozen แต่อันนี้เป็นไทยวากิว
เป็นไทยวากิวครับ เป็นลูกครึ่ง
มันมาเป็น chill คุณภาพมันดีกว่า แล้วก็คือผมสามารถซื้อเสร็จผมฝากไดเอทได้เลย
ได้ครับก็คือสามารถแจ้งได้เลยว่าอยากได้กี่วันเพราะว่าของเราอ่ะจะได้ไว้ที่21วัน
เอาแต่ผมอยากได้ 45 วัน
ได้ครับสามารถแจ้งไว้ได้เลยแล้วก็เขียนเบอร์โทรอะไรไว้แล้วเดี๋ยวพอสมมุติวันที่44อ่ะน้อง
ส่งถึงบ้านเลย
น้องเราจะโทรไปแต่ว่าถ้าสมมุติว่าลูกค้าอยากให้ส่งถึงบ้านก็จะมี
ส่งได้เลย
ส่งได้ครับมีบริการของทางฝั่ง Delivery ถ้าซื้อครบยอดที่เขากำหนดไว้ใช่ครับใช่ๆ
1,000 อันนี้ถือว่าแก้ตอบโจทย์ pain point ได้นะ คือสมมุติว่าร้านอ่ะมีสเปคเนื้อของตัวเองอยู่ว่าเราต้องการเป็นออสเตรเลียนวากิวเราไม่อยากได้ไทยวากิวสมมุติ <coughs> เราก็ซื้อเนื้อยกก้อน
อ่าใช่ครับจะเป็นทางฝั่งนู้นนะครับใช่ใช่
แล้วก็ให้พี่พนักงานเอาไป dry age ถึงเวลาตามที่กำหนดเขาจะโทรมาบอกเราว่าเราจะมา
ใช่ครับใช่ใช่
pick up เอง หรือจะให้เขาส่งไปถึงร้าน เขาก็ส่งถึงหน้าร้านได้เลย
ซึ่งถ้าอย่างลูกค้าที่ไม่สะดวกตัดแต่งเองเพราะว่าอย่างตัวไดเอทก็จะมีพวกเปลือกด้านนอกถ้าไม่สะดวกตัดแต่งเองก็สามารถแจ้งเราได้เดี๋ยวเราจะทำการตัดแต่งให้
เฮ้ยจะบอกว่าราคาดีมาก เสือร้องไห้คือตัวไหนอะครับ มีป่ะ
เสือร้องไห้จะเป็นตัวที่เป็นแผ่นอย่างเงี้ยครับใช่
นี่ป่ะ
ใช่
นี่คือตัวเสือร้องไห้ไทยวากิวนะ ราคาอยู่ที่
นี่ครับ
605 บาทต่อกิโลเองอะเฮ้ย อันนี้ราคาดีมาก
อันนี้
ถ้าเสริม 100 กรัม
นี่จะเป็นตัวสไลด์
60 บาท
ถ้าเราสไลด์ให้ก็จะราคาบวกขึ้นมาสักนิดเดียวไม่เยอะก็ตอนนี้ก็625 บาทต่อกิโลครับตัวนี้สไลด์
ก็พูดอีก 20 บาทต่อกิโลเอง
ใช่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 ครับใช่
อันนี้เขาก็บอกว่าถ้าเรามีเครื่องสไลด์อ่ะจะให้เขาไดเอทหรือไม่ไดเอทก็ได้ ถ้าไม่ไดเอทเราก็ซื้อทั้งหมดแล้วเราก็เข้าช่องแช่แข็ง
ใช่
แล้วค่อยออกมาสไลด์เพราะไม่งั้นเราจะสไลด์เองไม่ได้จะสไลด์เป็นแผ่นไม่ได้
ใช่ครับใช่ใช่
แต่ถ้าเราไม่มีเครื่องสไลด์ เราอยากได้สเปคเป็นสเต็กเราอยากได้เป็นสไลด์บาง 1 มิล
ได้ครับสั่งได้เลย
ร้านทำให้ไม่มีค่าใช้จ่าย
ได้ ไม่ครับไม่เพราะซื้อยกก้อนของเราไปแล้วเราบริการ
ถ้าเราซื้อยกก้อนซึ่งผมไม่แนะนำนะ ร้านอาหารอย่าซื้อแยกแบบนี้นะ คุณซื้อไปกินนะได้ แต่ถ้าร้านอาหารเรามีสเปคที่แน่นอนอยู่แล้ว แนะนำซื้อยกก้อนไปเลยถูกกว่า แล้วก็ให้ทางนี้
สไลด์
สไลด์ตามสเปคที่กำหนดเราบอกร้านร้านก็ขึ้นรูปให้ได้
ใช่ครับ ได้
ซึ่งเขามีตั้งแต่อะไร Japanese วากิว
ใช่ครับ
Australian วากิว
ใช่ครับแล้วก็นี้เป็นไทยวากิว
ไทยวากิว
สวัสดีค่ะชิมได้นะคะ
อันนี้เนื้อส่วนไหนอะครับ
อันนี้เป็นเนื้อสันนอกค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้เป็นเนื้อสันนอกของออสเตรเลียนะคะ
นุ่มมาก อันนี้ก็เรียกว่าอาณาจักรชีสเลย ดูดิ ผมเป็นคนที่ชอบชีสมาก มีทุกยี่ห้อที่เราพอจะนึกออกอ่ะโอ้ มีอเบริโก้ด้วย เรารู้หรือเปล่าว่าแค่ไอ้ขาหมูอันเนี้ย บางยี่ห้ออ่ะ ขาเดียวเป็นแสนเลยนะ ก็ไม่เคยกินหรอ เฮ้ย ไอเบริโก้นี่มันอร่อยมาก แล้วก็คือจริงๆชีสอ่ะเขาก็มีให้เราได้ test หมดนะ ขออนุญาตครับลอง
อันนั้นจะมี3รายการคือ White Red Gouda จะทานคู่กับแครกเกอร์ก็ได้นะคะ
เอาจริงๆมาเดินลองชิมเดินรอบ GO Wholesale แล้วก็กินอย่างละชิ้นอย่างละชิ้นนะ อิ่ม
พี่ได้ยินไหมครับ โดนหลอกกิน
เนี่ยที่เมื่อกี้บอกว่ามีบริการตัดแต่งด้วย หลังจากที่เราซื้อเนื้อแล้วจะเป็นเนื้อยกก้อนอะไรก็ได้ เราสามารถให้เขาตัดแต่งตามสเปคได้ แล้วเขาบอกว่าอันเนี้ยมันมี Smart Queue Smart Queue คือเราเลือกนี้ที่ต้องการ แจ้งรูปแบบการตัดแต่งเสร็จแล้วเราสแกน QR code เราเดินเล่นได้เลย ถึงเวลาเนื้อเขาเสร็จแล้ว เขาจะ SMS มาหาเรา อันนี้ก็ดีคือมันก็เป็นประสบการณ์ที่ปกติเราไปให้ใครตัดแต่งเราต้องยืนรอ อันนี้เขา SMS มาหาเราเลย หรือถ้ายังไม่ SMS นะ เราติดตามสถานะออเดอร์ได้ว่าเสร็จหรือยัง ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ ความเก่งของเซ็นทรัลอย่างที่ได้บอกไปตอนแรกคือ Omni Channel และเขามองถึง User Experience เป็นหลัก ฉะนั้นของ GO Wholesale เองอ่ะเขาไม่ได้มีบริการเฉพาะหน้าสาขาเท่านั้น เพราะว่าบางคนอาจจะบอกว่า โอ้โห ต้องขับรถ 10 กว่ากิโล 20 กิโลมา เป็นเรื่องลำบาก เขามีรูปแบบของแอปพลิเคชันด้วย เราก็ดาวน์โหลด GO Wholesale ได้เลย พอเราลงทะเบียนว่าเป็นร้านอะไรเนี่ย สั่งวัตถุดิบอะไรปุ๊บ เขาจะส่งไปถึงหน้าร้านเราเลย ภายใน next day นะ แล้วก็ส่งฟรีด้วยรัศมีเขาบอก 30 กิโลเมตร ที่มัน beyond ไปมากกว่านั้นคือ สมมุติวันเนี้ยเราจะต้องซื้อของเข้าร้าน แต่เราดันแต่งสูทออกมาดี แล้วเราต้องไปทำธุระต่อ แต่พนักงานบอกว่าเฮ้ยฝากซื้อของเข้าร้านหน่อย มาเดินดูเลย จะใส่ตะกร้าอะไรก็ได้ เลือกหยิบเสร็จแล้วเราแจ้งเขาวันรุ่งขึ้นตอนเช้าเขาส่งถึงร้านเราเลยครับ นี่คือประสบการณ์ที่เขาพยายามจะทำเพื่อ ช่วยเหลือผู้ประกอบการให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นอีกหน่อยเราไม่จำเป็นว่าร้านเราจะต้องมีรถกระบะ เราจะเอารถเก๋งไปขนผักขนปลาให้รถเราเหม็นๆทำไม เราก็แค่เดินมาจิ้มหล่อๆสวยๆ แล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นต่อได้เลย ผมว่ามุมที่น่าสนใจของ GO Wholesale อีกอย่างก็คือ ของสดมันจะเยอะอะไรขนาดนั้น เขามีกุ้งแม่น้ำ2-3 ตัวโลด้วยนะ พวกเนี้ยเวลาร้านเอาไปถ่ายเป็นพวกกุ้งแม่น้ำเผาอะ food cost มันจะสูง เพราะว่าถ้ามันโลละพันก็ตกตัวละ 300 กว่าบาท เราอาจจะขายได้ 600-700 มันอาจจะมองว่าแบบโอ้โห margin มันต่ำแต่อย่าลืมนะ กุ้งตัวละ 3 ขีดเนี่ย ตัวเนื้อที่ตกไปถึงท้องลูกค้า ผมว่าแค่ขีดเดียวเท่านั้นเอง แต่เราไปขาย 600 บาท เราได้กำไร 300 บาทต่อจานนะครับทุกคน ฉะนั้นเมนูพวกนี้คือเมนูที่สร้างกำไรให้กับร้านเลยอ่ะเขาว่าบอกว่าปลาพวกเนี้ยเขาเป็นปลาไทยที่เอามาจากสะพานปลาที่ระนองเลย มันมีปลาที่น่าสนใจหลายตัวคือ คิดมาดิร้านอาหารส่วนใหญ่มันมีปลาอะไรบ้าง กระพงปลาเก๋าปลาทับทิม ชีวิตเราจะให้ลูกค้ากินแต่เก๋ากับกระพงจริงๆอะครับ เรามาดูว่าจริงๆที่เนี่ยมันมีปลาไทยอะไร เนี่ยปลาตาเดียว ปลาน้ำดอกไม้ ปลาใบปอขาว คือมันมีปลาหลากหลายมาก เมื่อไหร่ที่ร้านอ่ะมีวาไรตี้ของเมนูให้ลูกค้าเลือกเยอะ มันจะดึงดูดให้ลูกค้า เขารู้สึกว่าร้านนี้มันเป็นร้านที่น่าสนใจมีความเฉพาะตัวมากยิ่งขึ้น อย่างเนี้ยมีปลาใบขนุนปลาแปลกๆ ปลาอังเกย ปลากระพงแดงเขี้ยว เท่าที่มองเห็นนะคร่าวๆอ่ะ ปลามีมากกว่า 50 ชนิดอ่ะ ทางนี้เขาก็มี บริการขึ้นปลาตัดแต่งปลาเหมือนกัน ซึ่งเราอยากได้เป็นการตัดแต่งปลาแบบไหน เลาะก้างไม่เลาะก้าง เลาะหนังหรือเปล่าทางนี้มีหมดเลยเนี่ย เห็นไหมว่ามีลูกค้าซื้อ พอลูกค้าซื้อเสร็จแล้วเนี่ยเขาสแกน QR มันก็จะขึ้นเป็นคิวว่ารอดำเนินการกำลังดำเนินการดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว เราเดินช้อปปิ้งได้เลย เพราะว่าถ้าเกิดเราซื้อปลาไป แล้วเราต้องมาไว้ในตะกร้า แล้วเดินซื้อของคุณภาพปลามัน drop ทันที ฉะนั้นเราหยิบไปเอาไปจ่ายเงินแล้วก็เดินออกจากโกได้เลย และอีกหนึ่งไฮไลท์ของ GO Wholesale ตู้ปลาสดปลาเป็นๆนะ เนี่ยมีปลานิล ปลาทับทิม ปลาคัง ผมว่าอันนี้ก็เป็นจุดขายที่เราก็กลัวว่า เอ้ย เราซื้อปลาตายไปมันจะสดเสิร์ฟลูกค้าหรือเปล่า อันนี้เขาก็เป็นปลาเป็นๆเลย โห อันนี้ นี่ เราไม่ต้องไปกินปูทาราบะถึงอเมริกาถึงญี่ปุ่นแล้ว อันเนี้ยไอปูยักษ์เนี่ย เราสามารถซื้อไปเอาไปเลี้ยงได้ปะวะ เลี้ยงได้ดิ ก็เราไปซื้อน้ำทะเลมา มีกุ้งมังกร7สี หรือจะเป็น Canadian lobster อันเนี้ยก็มีเป็นสดๆเลยโหดีอะ คือเอาจริงๆที่นี่มันก็เหมือนกับการยก Supplier ทั้งหมดมาไว้ในที่ที่หนึ่งให้ร้านได้ดู ที่เราไม่ได้พาไปเดินดูทั้งหลายมันก็เป็นสินค้ามาตรฐาน พวกสินค้าประเภทอุปกรณ์ในการเปิดร้าน โต๊ะเก้าอี้ Tupperware packaging ทีนี้เขามีอยู่แล้วไม่ต้องเสียเวลาดู เราก็จะเห็นว่าที่นี่มันมีวัตถุดิบแปลกๆค่อนข้างเยอะ ที่เขาพยายามหามาเป็น choice ให้กับผู้ประกอบการธุรกิจอาหาร เราลองมานั่งคิดดูนะ ถ้าเราจะต้องติดต่อแต่ละ Supplier เพื่อจะเอาวัตถุดิบพวกนี้มาใช้เสียเวลาหรือเปล่า และแต่ละ Supplier เวลาเราสั่งแยกกัน มันจะเจอสิ่งที่เรียกว่า MOQ Minimum Order Quantity ถ้าเราไม่ได้อยู่ในทำเลที่เป็นรอบการส่งเขา เราไม่อยู่ในรัศมีการส่ง เขาจะคิดค่าส่งที่แพง และต้นทุนส่วนหนึ่งของเจ้าของร้านอ่ะคือค่าส่ง พอเราเจอค่าส่งสิ่งที่เจ้าของร้านทำคืออะไร ซื้อให้เยอะขึ้น พอซื้อเยอะขึ้นปัญหาคืออะไร พื้นที่สต็อกบวม และถ้าเราขายไม่ทันวัตถุดิบมันมีอายุของมันพวกปลาสดๆพวกนี้เสียเลย มันก็เลยทำให้ยิววัตถุดิบมันค่อนข้างต่ำแต่ว่าพอทางเนี้ยเขาพยายามหาวัตถุดิบแปลกๆใหม่ๆ อย่างเงี้ยอันนี้ก็มีเนี่ยแมงดา มันก็ทำให้ร้านอาหารจัดการสต็อกได้ง่ายมากยิ่งขึ้น วันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปที่อยากพาทุกคนมาเดินดู GO Wholesale เพราะเชื่อว่าหลายคนคงยังไม่มีโอกาสได้เดินมาดู แต่ว่าถ้าใครทำร้านไปแล้วเนี่ยผมก็เชื่อว่าทุกคนคงมี Supplier ประจำแต่จริงๆก็อยากให้ลองมาดูแหละ เพราะว่าอย่างที่บอกคือทางนี้เขาก็ดูแล้วก็มีความตั้งใจในการหาสินค้าวัตถุดิบแปลกๆ ใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ความต้องการลูกค้าที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น ที่ชอบอย่างหนึ่งในมุมคนทำธุรกิจนะก็คือเขาพยายามสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ ให้กับลูกค้า เขาทำการบ้านว่า pain point ลูกค้าต้องการอะไร เขาจะเสิร์ฟ pain point ลูกค้าได้ยังไง ปัจจุบันผู้ประกอบการเริ่ม adopt ใช้เทคโนโลยีมากยิ่งขึ้น เขาก็ทำแอปพลิเคชันให้คนได้ซื้อของผ่านออนไลน์ หรือบางร้านบอกว่าเฮ้ยจะให้มานั่งเปิดแอปลำบาก อยากมีเซลล์มาดูแล เขาก็มีเซลล์มาดูแล แล้วก็ถ้าเรามาซื้อของที่นี่ก็เห็นว่ารับบัตรเครดิตทุกยี่ห้อเลย ไม่ได้เฉพาะยี่ห้อเท่านั้น อันนี้ก็เป็นข้อดีแล้วก็สะสมแต้มได้ ก็หวังว่าจะพอเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกแหละ อยากให้ทุกคนมามีประสบการณ์เอง มาดูเอง มาเลือกของเอง เราอาจจะเจอวัตถุดิบบางอย่าง อย่างเช่นปลาสดๆ ที่เราไม่สามารถหาได้จากที่อื่น เรามีผักผลไม้จากเกษตรกรชุมชน จากผู้บกพร่องทางสติปัญญา ทั้งหลายเหล่านี้มันทำให้เรามีวาไรตี้มี choice ให้ลูกค้ามากยิ่งขึ้น ฝากต่อเพนกวินในทุกช่องทางครับ และเดี๋ยว EP หน้าเราจะมาเจอกับเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามกันครับ